ในห้องสมุดเงียบสงบ สองหัวใจได้พบว่า บางครั้งการเชื่อมต่อที่สวยงามที่สุด เริ่มต้นจากการชนกันอย่างอ่อนโยน สองโลกที่แตกต่างมาปะทะกัน คนหนึ่งแข่งกับเวลา อีกคนหนึ่งต่อสู้เพื่อสิ่งที่เป็นสิทธิ์ของตน บางครั้งความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้อยู่ที่การยึดมั่น แต่อยู่ที่การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรปล่อยวาง ในช่วงเวลาแห่งความเอื้อเฟื้อนั้น แซมตระหนักได้ว่าการแบ่งปันไม่ได้แบ่งแยก แต่ทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า พวกเขาค้นพบว่าการเรียนที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ที่การแข่งขัน แต่อยู่ที่การสร้างพื้นที่ให้กันและกันเติบโต เสรีภาพที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเอง แต่หมายถึงการให้พื้นที่ผู้อื่นเจริญเติบโต เมื่อเราให้เวลาและพื้นที่แก่กันและกัน เราไม่ได้สูญเสียความเชื่อมโยง แต่ทำให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยความไว้วางใจและเคารพ และพวกเขาได้เรียนรู้ว่า ความสัมพันธ์ที่สวยงามที่สุดจะเบ่งบานเมื่อเราเลือกที่จะให้มากกว่าเอา เลือกที่จะไว้วางใจมากกว่าควบคุม